ไข่ งาม นี่ดอกเดียวนะเจ้า โอ้ยพี่น้องเจ้าพอ หมู่หนึ่ง ดอกงามนะเจ้า เต็มแล้วเจ้าพี่น้องเอ้ย สวัสดีเจ้า พี่น้องสุผู้สุคนนะเจ้า เฟมีวันนี้แพงปลาพี่น้องเนาะขึ้นภูเจ้ามาหาเห็ดเนาะเหมือนกับวานเจ้าจะได้ก็มาจ่วยแพงรุ่นเนาะว่าวันนี้จะมาเฮ็ดอะไรอย่างเนาะ วันนี้ก็ทรงแบบทรงครึมๆนี่ แต่คนหลายเด้อ ไป เจอกันรุ่นนะเจ้าหมานก็เนาะ ดอกแรกเลยพี่น้องเอ้ย งามๆเลย นี่อีกดอกหนึ่งเจ้า เห็ดผึ้งทหารเจ้า ให้อันนี้ขมนะเจ้า ออกขมน้อยแต่ให้ว่ากินล้ำเนอะ นี่อีกดอกเจ้าใกล้ๆกัน ตอนอยู่อีสานนี่ปอชกุลเคยเอาไปลวกแล้วก็ เอามาก้อยเจ้าล้ำอยู่นะเจ้า นี่เห็ดมันปูนะเจ้า คนเหนือห้องเห็ดขมิ้น ส่วนตัวแพงกว่าล้ำนะเจ้า เนี่ย ให้ชอบ เอาไปนึ่งกินกับน้ำพริกข่า มันหวานดี กำลังไข่ งาม เห็ดละโงกไข่แรกเจ้าดอกแรกเลย บานแล้ว เห็ดละโงกบานเจ้า ดอกได้อยู่ เห็ดผึ้งขานกยูงเจ้าพี่น้อง นี่ดอกเดียวนะเจ้า โอ้ยดอกงาม โอ้ขายาวนี่ จะได้จะขาเน่าอยู่กันนี่ฮะ เป็นเห็ดเข้านะเจ้า มีดอกเดียวเจ้า เป็นข้าวน้อยเจ้า ดอกนึง เห็ดผึ้งเจ้า เห็ดผึ้งเจ้า ดอกนึง ผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งดำนี่ดอกเจ้า ได้ก่อเนาะนี่ บ่ได้เจ้าเนาะ แป๋งเจื้อ นี่กิ๋นลำเนาะ เห็ดอันนี้นะ ไข่เห็ดละโงกเจ้า โอ้ย น้องเอ้ย ไข่ใหญ่ จ้า ละโงกขาวเจ้า นี่ เห็ดผึ้งดองเจ้า ก่ำลังงามเลยปี้น้อง เห็ดแป้งดอกนึ่งเจ้า นี่อีกดอกเจ้า หมู่มัน นี่อีกดอกนึ่งเจ้า หมู่มันเน่อ เห็ดผึ้งขาขนหรือผึ้งขาแข็งเนี่ยเจ้า ดอกเดียวพอโลเลยเจ้า เห็ดผึ้งเข้าเจ้า เห็ดผึ้งเจ้า ดอกนึ่ง ผึ้งขาแข็งหรือขาขนเนี่ยเจ้า นี่แหม นี่เจ้า หมู่มัน นี่ ดอกนี้ก่ำลังงาม ไหม ใก้ๆ นี่เจ้า บานละ เอาก่อนนะเจ้า นี่เจ้า โอ้ นี่แหมดอก ดอกนี้ก่ำลังงามเนาะ เนี่ย อันนี้กิ๋นลำนะเจ้า แก๋งนะ เป๋นหมู่เลย ถ้าใบไม้บ่ปกนี่บ่หันนะเจ้า เอ้ย ถ้าจะบ่เหลือแล้วเจ้า เปิ้นว่าเปิ้นมาส่องตั้งแต่ตี 3 ตี 4 เจ้า เนาะ เดี๋ยวเอาดอกบานนะเจ้า ดอกบานมันเจ้า โอ้ พี่น้องเจ้า ผ่อ หมู่นึ่ง โอ้ พี่น้อง เอาดอกนี้ไป ผ่อ โอ้ เห็ดผึ้งเหลืองดอกใหญ่ขนาดเลยเจ้า โอ้ ดอกก่ำลังงาม เห็ดผึ้งขาแข็งอีกดอกนึ่งเจ้า ดอกนี้บ่ได้ ดอกมันเหนียวนะเจ้า เห็ดผึ้งนี่อีกดอกเจ้า อันนี้กิ๋นหวานนะเจ้า แก๋งลำเจ้า อีกดอกนึ่ง หมู่มันเจ้า อีกดอกนึ่งเจ้า อันนี้กิ๋นลำเน่อ เอาไปแก๋งนะ เห็ดผึ้งขาแข็งเจ้า ดอกนึ่ง อีกดอกนึ่ง คนละอย่างกั๋น กิ๋นลำเหมือนกั๋นเจ้า อีกสองดอกเจ้า เห็ดผึ้ง ดอกงามเลยเจ้า อีกดอกนึ่ง นี่บ่เอา มันขม ใก้เลยเจ้า นี่อีกดอกนึ่งเจ้า โอ้ ผ่อขา ละโงกนี่ดอกนึ่งเจ้า แมง เดี๋ยวก่อนเด้อ เอาก่อน ไป เจ้า ดอกนึ่ง ได้อยู่เนาะ เห็ดผึ้งเจ้า นี่ ดอกนึ่ง นั่นเจ้า ดอกนี้บ่ได้ ม่าน นี่ก็ม่าน ตี้เก็บมากี้ ดอกนี้ได้ค่ะ คนละพันธุ์ คนละชนิดกั๋นเจ้า นี่ ขา ดอกมันเมื่อย นี่ดอกได้อยู่ ขาได้อยู่เจ้า มันแข็ง อ๋อ นี่บ่ได้ ห่วย เหลือแต่ไข่นะเจ้า เพราะว่าส่วนดอกนะเขาไต้กั๋นหมดละ นี่เห็ดละโงกขาวเจ้า เห็ดนี่ดอกนึ่งเจ้า เห็ดผึ้ง โอ้ ดอกงามเนาะ เห็ดพี่น้องเอ๋ย งามงามเจ้า อีกชนิดนึ่ง นี่ดอกเจ้า โอ้ เขี่ยลงมา งามเลยเจ้า เห็ดผึ้งเจ้า เห็ดผึ้งขาวน้อย โอ้ พี่น้องเอ๋ย นี่ โอ้ โอ้ย เห็ดผึ้งดำเจ้าพี่น้อง นี่ โอ้ย ดอกงามนะเจ้า นี่ สีบ่ค่อยดำเนาะ มันออกเขียวๆ หน่อย แต่ว่ามันคือเห็ดผึ้งดำนะเจ้า นี่กิ๋นลำ แก๋งนี่เหมาะๆ เจ้า นี่ หมู่มันเจ้า นี่ ดอกบานมัน อันนี้กิ๋นลำเนาะ เห็ดผึ้งนี่แหมดอกเจ้า นี่ ขาคน โอ้ย เห็ดระโงก ดอกใหญ่พี่น้องเอ๋ย พอละ <laughs> ใหญ่กว่านิ้วโป้ง เห็ดนาแลดอกเจ้า ดอกก่ำลังงาม อู้ย พี่น้องเนาะ งามงามเจ้า สะออน มีดอกเดียว งามบ่เจ้า เห็ดผึ้งดอกนึ่งเจ้า ผ่าแก๋งนะเจ้า โอ้ มีลูกมันตวย นี่ บ่เอานะเจ้า เห็ดผึ้งเข้าเจ้า โอ้ย ปี้น้องเขาเนาะ ดอกงาม มีอีกดอกนึ่ง อีกดอกเจ้า หมู่มัน โอ้ สอง หั้นสองดอก เห็ดหยังน้อนี่ เห็ดตะไคร้หอมเจ้าพี่น้อง โอ้ย พอ หอมหอม พี่น้อง ตะไคร้ดอก ดอกน้อย เอาก่อนเนาะ จ่งไว้ก็บ่เหลืออยู่ดีเจ้า สามละ โอ้ นี่ เห็ดผึ้ง นี่อีกดอกนึ่งเจ้า นี่อีกดอก ดอกน้อยๆ เอาไว้ก่อน เห็ดผึ้งเหลืองเจ้า นี่ดอกนึ่ง ดอกนี้ขาเน่าแล้วนะ ได้อยู่เจ้า เห็ดโคนเจ้า เห็ดปลวกน้อย มีแต่เอี้ยเนาะ หมู่มัน มีละเจ้า เป๋นหิน พี่น้อง อุ้ย ดอกงาม นี่อีกเจ้า โอ้ย เสียดาย มันจะเน่านะ เน่า ดอกนี้ได้ เน่าได้ ได้ตัวยาเจ้า ดอกงามเลยเจ้า เต็มแล้วเจ้าพี่น้องเอ้ย เอาละเจ้าพี่น้อง อันนี้ผลงานแพงเจ้าเนาะ วันนี้ก็ขึ้นดอยมาก็หาเหมือนอยู่นะเจ้าเนาะ ก็ปอได้เจ้า ขึ้นไปหลายหม่อนอยู่นะเจ้าเนาะ ผลงานวันนี้ก็เต็มตะกร้านะเจ้าเนาะ สำหรับเห็ดตี้ได้วันนี้นะเจ้า ก็จะเป๋นหมู่เห็ดอัน หมู่เห็ดดินนะเจ้า เห็ดผึ้งนะเจ้า แล้วก็มีเห็ดโคน เห็ดด่านเนาะ หรือเห็ดตะไคร้ เห็ดตะมุ่งโก้งเนาะ ไปได้นักๆ ก็เป๋นเห็ดผึ้งเหลืองเนาะเจ้า เป๋นหมู่นึ่งเจ้า สำหรับคลิปวันนี้นะเจ้า ก็คงต้องขอฝากคลิปปี้น้องไว้เต้าอี้นะเจ้า หาอยู่หากิ๋นอะหยังตังใดนะเจ้า ก็ฝากปี้น้องจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อแพงตวยเนาะเจ้าเนาะ เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นเจ้าเนาะ จะใดก็คอมเมนต์มาหากั๋นได้นะเจ้าเน่อ สำหรับวันนี้ก็ขอตั๋วลาไปก่อน สวัสดีเจ้า นี่ผลงาน